ทางสิบตำรวจโทมนตรีแดงศรีผู้อำนวยการกลุ่มงานนิติกรสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญรับมอบอำนาจจากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแจ้งความดำเนินคดีต่อกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับ อาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบกปอทนะครับ โดย สิบตำรวจโทมนตรีเนี่ยนะครับ ไปแจ้งความนะครับ หลังจากมีคำวินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไม่ไม่ผิดในคดีบ้านพักหลวงเมื่อวันที่สองที่ผ่านมาแล้วก็มีการปราศัยมีการ โจมตีการทำงานของศาลรัฐธรรมนูญนะครับโดยบอกเนื้อหาการปราศัยของแกนนำตามที่ปรากฏผ่านสื่อโซเชียลเข้าข่ายดูหมิ่นศาล
อืม
จึงมาแจ้งความร้องทุกข์เพื่อให้เจ้าหน้าที่ปอท ให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่จะพิจารณาว่าการปราศัยของแกนนำคนใดบ้างเข้าข่ายความผิดรวมถึงกรณีการโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของแกนนำกลุ่ม คณะราษฎรเนี่ยนะครับรวมถึงการล้อเลียนการทำหน้าที่ของศาลรวมทั้ง เรื่องอื่นด้วยทั้งหมดเนี่ยคือไปยื่นเนี่ยไปแจ้งไปภาพรวม
ค่ะ
ส่วนรายละเอียดใครจะผิดแค่ไหนอย่างไรเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนจะดำเนินการไปนะครับ
ค่ะนักข่าวก็พยายามจะสอบถามนะคะ ว่าตกลงแล้วมาแจ้งความเอาผิดกับใครบ้างเนี่ยนะคะ แต่ว่าทางสิบตำรวจโทมนตรีนั้นไม่ตอบนะคะ เดี๋ยวบอกว่าขอให้เป็นดุลพินิจของทางเจ้าหน้าที่ก็แล้วกันในการดำเนินคดีต่อไปสำหรับประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ในกรณีของการหมิ่นศาลเนี่ยนะคะ ระบุเอาไว้ว่าผู้ใดดูหมิ่นศาลหรือผู้พิพากษาในการพิพากษาหรือพิพากพิพากพิเออขออภัยค่ะ ในการพิจารณาหรือพิพากษาคดี หรือกระทำการขัดขวางการพิจารณาหรือพิพากษาของศาลต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงเจ็ด ปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ครับอีกคนหนึ่งนะ